สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ นะคะคราวนี้เราจะมาดูดวงชะตาเกี่ยวกับความรักในหมวดหัวข้อที่สามนะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วก็คือความรักของคุณและความรู้สึกของเขา มาดูสถานการณ์ความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นะคะมีความรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะอยู่ด้วยกันหรือว่าคบกัน ดูแปลกๆไปเขารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ นะคะเรามาดูกันในหัวข้อที่สาม นะคะส่วนหัวข้ออื่น เป็นเรื่องทั่วไปหรือดวงคาดการณ์ปีของสิบสองราศี อยู่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าเขาทำให้แล้วนะคะดวงคาดการณ์ปีหกสี่ แล้วก็ดวงคาดการณ์เกี่ยวกับความรัก อยู่ในลิงก์ข้างล่างหรือใครหาไม่เจอถามมาได้นะคะ นะคะหรืออยากดูแบบนักษัตรก็ถามมาอยู่นักษัตรอะไร นะก็คือชวดฉลูขานเถาะนี่แหละนะอยากรู้ก็ถามมานะคะ อืม นะหรือว่าใครเกิด ในนักษัตรตกอะไรชาวกันน่ะชาวกันมาแม่ก็มีนะบางคนกลัวเป็นเรื่องของ อ่าปีชงนะไม่ต้องกังวลนะคะมันแล้วแต่ช่วงอายุของคน นะคะ นะคะ อ่า ก่อนอื่นนะก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกที่เข้ามาชมคลิปของมาอยู่เจ็ดเก้าเก้านะ โดยเฉพาะชาวราศีกันที่เข้ามานะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง นะคะปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความร่ำรวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะ นะ รวยรวยกันทั่วหน้าอ่า ทีนี้เรามาดูนะ ชาวราศีกันสำหรับมายูเจ็ดเก้าเก้านะราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกันยายนถึงสิบห้าตุลาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็มีมังกรพระศพนะธาตุดินนะคะก็คือชาวราศีราศีกันก็คือธาตุดิน เหมือนกันนะคะ นี้เรามาดูซิว่าชาวกันลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันที่ไม่แน่นอนนะคะแต่คุณเกิดเดือนกันยายนนะคุณยึดชาวกันได้เลยนะคะไม่ต้องกังวล นะสำหรับมายูเจ็ดเก้าไม่ต้องกังวลนะคะดูได้ นะหรือว่าท่านที่มีความรักดีอยู่แล้วเข้ามาดูก็อย่าซีเรียสกับการดูนะคะดูเป็นแนวไปหรือดูเพลิดเพลินไปนะคะ นะคะ อ่า นะ ทีนี้มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกของคนรักตอนนี้นะ จริงๆแล้วชาวกันนี่เป็นคนที่แบบ ถ้าใครมีชาวกันเป็นแฟนนะหรือว่าคบกันเนี่ยนะจะรู้จักนิสัยชาวกันดีเขาจะเป็นคนที่แบบ สร้างบรรยากาศดีมากกับคนรักจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เรื่อยเหมือนกับ เหมือนกับรักกันใหม่ๆตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนมีน้ำใจนะคะ นะคะ น่ารักคนหนึ่งเลยแหละนะชาวกันนะแต่ถ้าจะคบกับชาวกันเนี่ยนะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป นะคะถึงจะชนะชาวกันได้นะค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าในสภาวะตอนนี้รู้สึกชาวกันจะไม่ค่อยสนใจคนรักเท่าไหร่ มันจะเป็นในลักษณะของมีเรื่องที่ต้องเสียใจหรือผิดหวังไม่น้อยเลย นะ มีเรื่องที่ต้อง บางท่านถึงขั้นอกหักเสียใจกับเรื่องความรัก คนรักนะ หมายถึงคนรักนะ เอ่อแต่ว่าถามว่ายังมีคุณไหมก็มีอยู่นะ ก็คือมันยังตัดกันไม่ขาดว่างั้นเถอะยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่ถึงแม้ใจเนี่ยอาจจะแบบ ผิดหวังกับตัวคุณอยู่นะคะสถานการณ์รอบข้างรู้สึกว่าปัญหาเขาเยอะมาก นะคะ อืม ตัวชาวกันเองก็เหอะนะ เหน็ดเหนื่อยมากกับปัญหาต่างๆในเรื่องของความรัก มักจะเป็นคนในลักษณะที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลเหนือคนรักนะชาวกันในช่วงนี้นะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ารักครอบครัวนะ เอาความถูกต้องมาเป็นที่หนึ่งนะตอนนี้ชาวกัน ไอ้เงื่อนไขต่างๆที่ชาวกันเนี่ย มีกับคนรัก ตอนนี้รู้สึกว่ามัน ยังไงก็ได้แล้ว อืมสบายๆแล้วฉัน เหนื่อยพอแล้ว ที่จะจัดการอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องมีเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ย มันเลยทำให้ชาวคนรักชาวกันเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันแปลกๆเขาก็เลยต้องอดทนกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงของชาวกันเนี่ย นะความถูกต้องบางท่านเดี๋ยวเรามาดูนะคนที่มีครอบครัวเป็นยังไง นะคนที่มี คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยนะ จริงๆก็อย่าจริงๆก็มีปัญหาปัญหารักสามเศร้านะปัญหามือที่สามเข้ามา มันก็เป็นอะไรที่หนักอยู่นะ ตัวเองก็เหนื่อยกับปัญหาการไปเกี่ยวข้องกับ ความรักที่ผิดหรืออบายมุขก็ตามไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนรักก็ตาม รู้สึกอารมณ์ช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ รู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่นะคนรักด้วยส่วนหนึ่ง นะ อืมนะ ในบางท่านอาจจะมีในลักษณะของ ปัญหาความผิดความถูกเป็นเรื่องราวที่จะต้องจัดการและจะอยู่หรือจะไป นะความถูกต้องอยู่ตรงไหน มาจัดการให้เรียบร้อยโดยเฉพาะช่วงนี้นะชาวกันโดยเฉพาะคนที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะ อ่าหรือคนรักเป็นชาวกันที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ นะ หรือคนรักเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เอ่อ รู้สึกว่า นะ มันรู้สึกว่ากระเม็ดกระเหม่นะกับการดูแลรับผิดชอบครอบครัวช่วงนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ เออบางทีก็มีเรื่องที่ปิดบังไม่อยากจะ เอ่อ บอกความจริงหรือมีเรื่องปกปิดนะหรืออาจจะใช้คำว่าโกหกคนรักเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ได้ นะหรือการไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ผิดหรือความรักที่ผิดเข้ามาแน่นอนมันมีปัญหารักสัมมันมีมือที่สามเข้ามาในลักษณะของ คนที่มีครอบครัวนี่หนักหน่อยนะคะแม้กระทั่งเรื่องการโกหกหลอกลวงคนรักก็เถอะ แต่ชาวกันสบายๆนะคุณจะทำอะไรคุณก็ทำไปฉันเหนื่อย ตัวคนรักเองก็เถอะนะก็มีความรู้สึกว่ามันยังตัดเราไม่ขาดถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามานะคะยัง ยังเป็นอะไรที่ต้อง เอ่อ รักษาครอบครัวยังรักครอบครัวยังรักลูกยังยังรักครอบครัวอยู่อะไรประมาณนี้นะ มันเป็นช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่คุณเปิดดูเนี่ยเปิดดูช่วงไหนก็เช็คได้เลย ไปจนถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์เดือนปีหน้านะหกสี่หลังจากนั้นเราจะมีการทำนายกันอีกครั้งเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้นะแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนนะคะ คุณก็ไป ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักหรือการแก้กรรมในเรื่องของความรัก นะถ้าใครเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ ผ่านไปก็แล้วแต่เราทำเรามีความสุขเราสบายใจเราทำ แก้ไขในเรื่องของความรักครอบครัว มีความรักขึ้นมาทีไรก็เป็นอันต้องถูกแย่งไปหรือมีปัญหาทุกทีไม่รู้มันเป็นอะไร ครอบครัวพอจะมีความสุขขึ้นมาหน่อยก็มีเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นนะ นะก็ลองไปทำดูนะคะวิธีการแก้กรรมทางด้านความรักครอบครัวนะคะ ถามมาได้นะคะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะ นะไม่ต้องเสียหายไม่ไม่เสียหายอะไรไม่ต้องเสียเงินเสียทองทำด้วยตัวเองนั่นแหละนะคะก็ไปดูเอาวิธีการทำ นะคะ อืมทำง่ายๆทำแล้วสบายใจทำแล้วโล่ง นะคะ อย่างน้อยก็ได้ทำละอ่ะมันจะดีไม่ดีก็ได้ทำมันละ แต่ตอนนี้ภาวะชาวกันเนี่ยนะต้องเข้มแข็งหน่อยนะคะ คนรัก นะก็เหมือนกันคนรักก็หนักเหมือนกัน เสียใจไม่น้อยนะ แต่ก็ยังตัดไม่ขาดนะยังมีความกังวลยังมีความรู้สึกยังอะไรอาวรณ์อยู่หรือปัญหามันยังคาราคาซังอยู่นะคะ บางบางท่านจบก็เหมือนไม่จบ ยังเอาครอบครัวเป็นเป็นเป็นใหญ่อยู่นะคะก็คือยังให้ความ สำคัญกับครอบครัวกับลูกกับ หลักทรัพย์หรืออะไรที่ยังผูกพันกันอยู่ในบางท่านถึงขั้นฟ้องกันนะจะเอายังไง ในลักษณะของมือที่สามเข้ามานะ หรืออาจจะ เอ่อเกี่ยวข้องกับอบายมุขมากเกินไปทำให้เกิดปัญหาทะเลาะหรือว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกันเหน็ดเหนื่อยมันมันรู้สึกถึงจุดที่มันเหนื่อยพอแล้วอะนะก็คุยกันนะคะถ้ายัง ยังเป็นอะไรที่ดีๆต่อกันอยู่ถ้าเกิดยังรักกันอยู่หรือยังตัดกันไม่ได้ก็ นะคะมันอยู่ที่ช่วงวัยของคนด้วยนะคะอยู่ที่ช่วงอายุด้วยนะคะ นะคะยังประคับประคองอยู่นะเขายังไม่ปล่อยหรอกนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวทำให้เสียใจอยู่บ้างนะจริงๆแล้วคนรักชาวกันเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะเป็นใจมีคุณธรรมนะ อืมเหมือนกับว่ามัน บางท่านอาจจะคนรักอาจจะอยู่ในการปฏิบัติธรรมหรือออกบวชก็ได้นะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ย นะคะ มันเลยทำให้ปัญหาเกิดขึ้นหลายๆด้าน สำหรับชาวกัน นะ อืมนะคะ อย่างไรก็ตามนะเป็นการทำนายรวมๆนะคะเพราะนั้นอย่าซีเรียสกับการดู ทีนี้มาดูสถานการณ์ของคนที่มีเอ่อของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย นี่นะไม่แน่ใจแล้วเนี่ยมันมีมันมีมันมีคนอื่นเข้ามาเนี่ย มันประมาณว่า อืมเหมือนจะเริ่มต้นกันไปได้ดี นะแต่ว่าใจของชาวกันน่ะอาจจะโลเลอยู่บ้างอ่ะมีทางเลือกด้วยอ่ะ ในบางท่านอาจจะมีคนรักเป็นชาวต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบเนี่ย นะหรือเป็นม่ายที่ใจดีมาคบกันเนี่ย นะหรือเป็นม่ายเนี่ยนะใจดีเนี่ยนะคบกันอยู่เนี่ย อืม ต้องอดทนนะสำหรับคนที่ เป็นแฟนกันหรือคบคบกันอยู่ตอนนี้นะ มีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่นะคะแต่ว่ามันจะต้อง เอ่อพูดคุยกันให้เข้าใจกันนะคะกับปัญหาต่างๆรักครอบครัวนะสำหรับม่ายม่ายที่คบกันเนี่ย นะหรือบางท่านอาจจะคบกับคนในเครื่องแบบหรือเป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะ นะ อาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันนะ นะคะกับการอาจจะประหยัด <laughs> เรื่องค่าใช้จ่ายนี้ก็ได้นะคะ เอ่อเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องหลักทรัพย์หรือเรื่องที่เก็บหอมรอมริบเนี่ยเพื่อที่จะมาสร้างอนาคตเนี่ยนะ นะ มันมีบุญเก่าต่อกันอยู่นะคะถึงแม้จะมีเรื่องราวทำให้ เสียใจอยู่คุณก็เหนื่อยมากๆเลยชาวกันก็เหนื่อยมากๆกับปัญหาที่เผชิญอยู่เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามมันตัดกันยังไม่ได้นะถึงจะมีเรื่องราวหรือคนที่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะมาเป็นมือที่สามหรือมาทำให้ความรักของคุณเนี่ย อ่าละหองละแหงกันนะสำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะ นะคะ อ่า แต่ก็ยังมีเป้าหมายที่จะสร้างอนาคตร่วมกันอยู่นะคะมันเป็นแค่ช่วงนี้นะคะเพราะผ่านมันให้ได้นะคะ ผ่านมันให้ได้นะช่วงนี้ต้องอดทนผ่านให้ได้ กับการกระมิดกระแหม่ของชาวกันเองนะ การใช้เงินเป็นนะอย่าใช้คำว่าขี้เหนียวอ่ะเรียกว่าใช้เงินเป็นมากกว่า นะคะบางทีคนรักก็ เป็นปัญหาสำหรับเขาอ่ะ เป็นปัญหาสำหรับเขากับการประหยัดอดออมคุณน่ะนะใช้เงินเป็นน่ะเพราะน่าเอาใจคนรักหน่อยก็ดีนะเท่ากัน นะหรือคนเพราะว่าคนรักช่วงนี้เขารู้สึกว่าเสียใจอยู่นะ เหมือนจะอกหักด้วยซ้ำไป <laughs> อกหักที่อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ปกปิดอย่างที่บอกอะนะอาจจะเป็นมีมือที่สามเข้ามาหรือคนที่มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณเนี่ย นะคะ มันเลยทำให้มีเรื่องราวจะต้องหันหลังให้กันในช่วงนี้อาจจะไม่โรแมนติกไม่สนใจกันเท่าไหร่ นะไม่ใส่ใจกันเท่าไหร่นะคะ นะคะแต่ยังไงก็ยังยังยังมีกันและกันอยู่นะถึงจะมีเรื่องที่เนี่ย เนี่ยผิดหวังเสียใจอยู่นะ ก็ตามนะมีโอกาสที่จะ ปรับความเข้าใจกันนะคะใจเย็นๆถ้าเขาร้อนมาเราก็ต้องนิ่งนะ โดยเฉพาะคนรักอาจจะ มีเรื่องราวหลายๆอย่างนะ กับการทำมาหากินหรือว่าหลายๆเรื่องเนี่ยแต่เขาเป็นคนใจดีอยู่นะคะคนรักของชาวกันเนี่ย ใจดีมีคุณธรรมพึ่งธรรมะอะไรประมาณนี้ ถึงจะเป็นไม้ไม้ก็ใจดี นะคะถึงจะเป็นไม้ไม้ก็ใจดีรักครอบครัวแล้วก็รักในตัวชาวกันอยู่ถึงแม้จะมีเรื่องราวแบบนี้ นะคะ นะคะ ก็พยายามเข้าเข้าใจกันนะคะ วางแผนว่าจะสร้างอนาคตร่วมกันอยู่ในแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวระหองระแหงกัน บางท่านนะคะขั้นไหนที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาซีเรียสนะ นะคะมันทำให้จิตใจโลเลตอนนี้มีทางเลือก นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะหมั่นไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะมีโอกาสก็ไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะถ้าที่ไหนเขาเปิดโอกาสให้สวดมนต์ได้ถ้าไม่ติดปัญหาโควิดนะคะแต่ถ้า สวดมนต์ที่บ้านได้ก็สวดนะคะหรือนั่งสมาธิ นั่งวิปัสสนาไปเนี่ยนะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลแล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยจะได้มีความสุขส่งส่งผลบุญให้กันและกันนะคะความรักจะได้ราบรื่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราจะมีการทำนายอีกนะคะในหลังจากกุมภาเราจะมีการทำนายให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คอยติดตามนะคะยังไงก็ตามยังประคับประคองกันไว้อยู่นะคะมันตัดกันยังไม่ได้นะคะ อืมคนรักเขาก็ยังมันเป็นช่วงอะมันเป็นช่วงจังหวะนี้นะ นะอาจจะไม่ทำเรื่องราวพูดจาไม่ ไม่สบอารมณ์อะนะโดยเฉพาะคนที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติหรือผู้หลักหรือเป็นคนที่ต่างวัยกว่ามากๆหรือคนในเครื่องแบบนะ ก็พูดจาก็ระมัดระวังก็แล้วกันช่วงนี้นะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดบ้างเป็นอย่างไรบ้างคนโสดเดินโดดเดี่ยว อยากจะมีครอบครัวอยากจะมีใครสักคนอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้มันมันยังไม่ใช่อ่ะ นะคุณต้องการคนในคุณมีสเปคสูงนะชาวกันนะ นะมีหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานที่ต้องมีฐานะนะ คุณวาง คุณวางสเปคไว้อย่างแบบ คือความมั่นคงว่างั้นเถอะก่อนที่จะมีกับจะจะมีครอบครัวนะหรืออยากมีใครสักคนนะ นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครถูกใจคุณเลยอะ ถึงคนที่เข้ามาก็เถอะเขาก็ยังไม่ได้มีใจชอบคุณหรอกนะคุณระมัดระวังให้ดีๆอาจจะไปคุยกับคนที่เขามีครอบครัวนะคะ นะคะหรือคนกับคนคนที่มีครอบครัวแต่ว่าก็หรือไม่นะแต่ไม่ที่เข้ามาก็เป็นลักษณะของไม่ใจดีอยู่นะคะ ลักษณะของไม่ใจดีอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจชอบนะคะแต่ถามเขาว่าแต่ถามว่าสนใจไหมก็สนใจอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะแต่ยังไม่ถึงขั้นชอบมากมาย นะตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็บางที บางทีก็อยากให้ทุกอย่างมันมันเป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้อะแต่มันก็ยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังน่ะกับสเปคที่คุณตั้งอะ มันทำมันเลยทำให้ชาวกันที่เป็นโสด นะคนที่เข้ามานี่ก็ยังไม่ใช่อ่ะผิดหวังอยู่ล่ำไปอ่ะมันไม่ใช่อ่ะคุยกันปั๊บสักพักนึงก็เลิกกันไปหรือก็ผิดหวังหรืออยู่คนเดียวอีกอ่ะอ่ะก็เริ่มต้นคุยกับใครใหม่เนี่ยประมาณนั้นนะสำหรับชาวกัน นะคะ นะ อย่างไรก็ตามคุณมีโอกาสที่จะพบเจออยู่นะคะคอยติดตามนะคะในครั้งต่อๆไป นะคะมันจะมีการทำนายอยู่เป็นช่วงอยู่นะคะในปีหน้าแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักในหัวข้อที่สอง นะคะ อืมนะก็ยังหาหนทางอยู่มอง <laughs> มองหาคนมามองหาคนที่ถูกใจอยู่นะชาวกันแต่ก็ยังไม่ถูกใจเลยอ่ะอ่ะช่วงนี้เข้ามาอยู่แต่ยังไม่ถูกใจตัวเขาก็ยังไม่ได้ชอบ ก็คุยคุยนะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายดวงหัวข้อที่สามความรักของคุณและความรู้สึกของเขา เป็นการทำนายรวมๆนะคะอย่าซีเรียสกับการดู นะคะ ยังไงก็ มีโอกาสทำบุญก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุข นะคะ นะคะโอเคนะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ